รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พร้อม on air แล้วครับผม สวัสดีครับ ต้อนรับนะครับทุกๆคนเข้าสู่รายการเดียวในประเทศไทยที่ยก Admission ทั้งระบบมาเสิร์ฟให้ครบทางทีวีกับ Admissions on Air ครับผม อยู่กับผมก้าววรเกียรตินะครับ วันนี้เราจะมาต่อเนื่องกันเลย เพราะว่าพี่มีนะครับพาน้องๆไปทัวร์กันที่หลักสูตรปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ ภาควิชาเวชศาสตร์ฉุกเฉิน คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล อีกหนึ่งอย่างเหมือนกันน้องๆต้องเตรียมตัวให้ดีนั่นก็คือข่าวการศึกษาและก็โอกาสดีๆ ที่กำลังถาโถมเข้ามาครับ ในช่วง Ad Club ขยับข่าว สำนักวิชาอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง เปิดรับตรงระบบโควต้านะครับน้องๆสำหรับสาขาที่เปิดรับมี 2 สาขาด้วยกันครับ 1 เลยคือสาขาวิชาเทคโนโลยีการอาหาร 2 นะครับก็คือสาขาวิชาเทคโนโลยีการจัดการผลิตผลเกษตร และการบรรจุครับผม มาดูคุณสมบัติของน้องๆกันนะครับ ต้องเป็นน้องๆที่อยู่ชั้นม.6 หรือว่าสำเร็จการศึกษาแล้วก็ได้ แผนวิทย์คณิตเท่านั้นนะครับสาขาวิชาเทคโนโลยีการอาหารเนี่ยเขาจะใช้ GPAX นะครับไม่ต่ำกว่า 2.75 และ GPA ภาษาต่างประเทศ และก็วิทยาศาสตร์นะครับไม่ต่ำกว่า 2.75 เช่นเดียวกัน ส่วนสาขาวิชาเทคโนโลยีการจัดการผลิตผลเกษตร และการบรรจุนะครับใช้ GPAX ไม่ต่ำกว่า 2.5 และ GPA ภาษาต่างประเทศ และก็วิทยาศาสตร์ไม่ต่ำกว่า 2.5 เช่นเดียวกันครับที่สำคัญเลยเนี่ยน้องๆนะครับจะต้องมีความสามารถในการศึกษาในระบบภาษาอังกฤษนะครับและมีการเขียนเรียงความด้วยครับน้องๆในหัวข้อในหลวงรัชกาลที่ 9 กับอุตสาหกรรมเกษตรไทยครับความยาว 1 หน้า A4 ครับผมเกณฑ์การคัดเลือกนะครับเขามีผลการเรียนและก็เรื่องของเรียงความอย่างที่บอกไปนะครับรับสมัครครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 31 มกราคมนะครับน้องๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยครับช่วงหน้าพี่มีรออยู่แล้วกับเรื่องของฉุกเฉินฉุกเฉินครับผม มาต่อกันเลยดีกว่าครับกับหลักสูตรปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์ภาควิชาเวชศาสตร์ฉุกเฉินคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลพี่หมียังคง standby รออยู่ที่นั่นไปพบกับเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นและหลักสูตรที่เข้มข้นกันเลยดีกว่าครับไปเร็ว
อยู่กับพี่มีในช่วงทีนทัวร์เปิดรั้วมหาวิทยาลัยนะครับน้องๆเรายังอยู่ด้วยกันที่สาขาปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์นะครับที่โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนั่นเองนะครับและตอนนี้ก็หลังจากที่เราได้มาดูการทำงานของพี่ๆทีมงานเนี่ยนะครับตอนนี้ก็มีเคสเกิดขึ้นแล้วครับตามไปดูครับน้องๆว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเคสนี้ครับ น้องๆครับและตอนนี้เราก็ได้มีเคสเกิดขึ้นจริงๆแล้วนะครับซึ่งพี่มีก็ติดตามมากับทีมงานที่ออกมาปฏิบัติหน้าที่กันด้วยนะครับตอนนี้ก็มีพี่เจตที่เป็นนักศึกษาที่กำลังฝึกปฏิบัติงานอยู่ในช่วงนี้ก็ออกมาด้วยในสถานการณ์แบบนี้นี่เราต้องมีการเตรียมตัวหรืออะไรยังไงบ้างครับพี่เจตครับ
ครับก็ในระหว่างทางที่เดินทางไปในที่เกิดเหตุนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะคอยประสานกับคนที่แจ้งเข้ามาจะไม่ว่าจะเป็นญาติหรือว่าหน่วยงานที่รับเรื่องประสานเข้ามาเพื่อสอบถามข้อมูลผู้ป่วยว่ามีอาการเป็นอย่างไรเราจะได้เตรียมความพร้อมเตรียมอุปกรณ์บนรถระหว่างที่เดินทางไปในที่เกิดเหตุครับ
ครับ เหมือนจะ เดินทางออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับน้องๆโหบรรยากาศน่าตื่นเต้นมากถึงแล้วด้วยครับ หนึ่งในทีมเนี่ยมีแพทย์ฉุกเฉินมาด้วยนะครับซึ่งเขาก็ต้องลงพื้นที่กันแบบว่ารีบมากจริงๆตอนนี้ไม่มีใครสนใจพวกเราแล้วครับรีบตามพี่ๆเข้าไปดีกว่าครับน้องๆมาเลย น้องๆครับแล้วตอนนี้พี่มีก็หลบออกมาอยู่บริเวณโซนด้านนอกของห้องที่มีผู้ป่วยอยู่นะครับเพราะว่าพยายามจะให้พี่ๆเขาปฏิบัติงานกันได้อย่างเต็มที่เพราะว่าสถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดมากครับเดี๋ยวเรารอลุ้นพร้อมๆกันนะครับว่าผู้ป่วยในเคสนี้จะปลอดภัยดีหรือเปล่าครับ
ประมาณ6:30ครับทานยา
จะเอาเลือดเลยนะ น้ำตาลต่ำมาก่อนไหม เคยน้ำตาลต่ำมาก่อนไหม
ตอนนี้เราก็สังเกตการอยู่ห่างๆก่อนก็แล้วกันนะครับปล่อยให้ผู้ป่วยได้ รับการรักษาอย่างเต็มที่นะครับแล้วเดี๋ยวหลังจากนี้คงจะมีโอกาสได้พูดคุยกับพี่เจตครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในการทำงาน
ครับผมก็ตอนนี้นะครับเราได้นำส่งผู้ป่วยนะครับมาถึงโรงพยาบาลปลายทางนะครับตามสิทธิ์การรักษาของผู้ป่วยแล้วก็ขณะนี้ข้างในนะครับรายงานเกี่ยวกับรายละเอียดของผู้ป่วยแล้วก็การรักษาที่ได้ รักษาเบื้องต้นให้กับทางหมอที่รับ
ที่ดูแลเคสนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับโอเคขอบคุณพี่เจตมากครับสุดยอดมากครับน้องๆเป็นประสบการณ์ที่
เคสตรงนี้ต่อใช่ครับผม
แหมไม่รู้ว่าในชีวิตนี้พี่มีจะมีโอกาสมาตรงนี้อีกหรือเปล่านะครับแล้วก็ได้เก็บภาพมาฝากน้องๆแล้วยังไงใครที่สนใจหรือว่ามีใจรักในการช่วยเหลือผู้คนในรูปแบบนี้ในแบบที่พี่เจตกำลังฝึกปฏิบัติงานจริงๆเพื่อจะจบออกมาแล้วทำหน้าที่นี้ให้ได้จริงๆอยู่นี่แหละพี่มีเป็นอีกหนึ่งเสียงที่เชียร์เลยครับ
เห็นไหมล่ะครับว่าการเรียนแพทย์จริง ๆ แล้วก็ต้อง standby แล้วก็รอนะครับ เพราะว่าอุบัติเหตุและก็เรื่องร้ายแรงเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้ตลอด 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นคุณหมอเนี่ยก็ต้องประจำแล้วก็คอยรักษาคนไข้นะครับ และอีกหนึ่งกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดกับสรุปเข้ม 13 ตอนนี้เปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะครับน้องๆ สามารถไปลงทะเบียนได้เลยตามเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ แล้วเดือนกุมภาพันธ์เรามาเจอกันนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ กลับมาพบกันใหม่เป็นประจำนะครับ 18 นาฬิกาโดยประมาณจันทร์ถึงศุกร์ MCOT Family ช่อง 14 แห่งนี้ วันนี้พี่ก้าวลาไปก่อน สวัสดีครับ